สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการเคลื่อนย้ายสินค้าภายในกันค่ะ เราจะมาดูในส่วนของสต็อกของสินค้าก่อนนะคะ สินค้าตัวนี้จะมีสต็อกอยู่ที่ MD Stock นะคะ 45 ชิ้น เราจะมาทำการเคลื่อนย้ายสินค้าโดยเข้าไปที่ Internal Move ใน Warehouse ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Create กดเลือกสินค้าที่ต้องการเคลื่อนย้าย ใส่จำนวนสินค้าที่ต้องการเคลื่อนย้าย ในส่วนของ Location ตรง Source Location คือสินค้าจะถูกส่งจากที่ไหน และในส่วนของ Destination Location จะเป็นสถานที่ที่จะส่งสินค้าไปค่ะ อันนี้เราจะเลือกสินค้าเป็นสาขาลาดพร้าวที่สต็อกนะคะ จากนั้นกดปุ่ม Save ทำการ Confirm และ Transfer สินค้า เมื่อทำรายการเสร็จแล้วเราจะเข้าไปดูในส่วนของสินค้าค่ะ จะเห็นได้ว่าสต็อกสินค้าที่ MD Stock ตอนแรกมีอยู่ 45 ชิ้น ถูกย้ายมายังสาขาลาดพร้าว 5 ชิ้นค่ะ นอกจากนี้เราสามารถเข้าไปดูการเคลื่อนย้ายสินค้าในที่ Stock Move ค่ะ ระบบก็จะขึ้นรายการเคลื่อนย้ายสินค้าว่ามีการเคลื่อนย้ายสินค้าจำนวน 5 ชิ้น จาก MD Stock ไปลาดพร้าว Stock ค่ะสำหรับการแนะนำการเคลื่อนย้ายสต็อกสินค้าก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ